ไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรแสนแสบอภิชาติมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อภิชาติมวยไทยยิมครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่อภิชาติไปอยู่ที่นี่กี่ไฟต์ละ
ครับ ก็ไฟต์นี้ไฟต์ที่สองครับ
ไฟต์ที่สองแล้ว แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ก็มีพลอยอภิชาติมีชาติชาตินำชัยครับมีหลายตัวครับ
อืมก็คือเบื้องพี่ๆน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
หกเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
หกเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอสิงห์นะเคยต่อยกับสิงห์ยัง
ครับ ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอสิงห์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ไว้เรื่อยตามตายครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไว้ที่ลุมพินีครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
สักเล็กครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อย ร้อยสี่ครับ
ห้ายกใช่ป่ะอืมวันวันนั้นเป็นไงผล
ก็ชนะคะแนนมาครับ
ชนะคะแนนมาวันแต่วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยเจ็ดครับ
ใหญ่เลยดิ
ครับ
หรือปล่อยมาต่อย
ก็น้ำหนักเราก็เยอะอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็เลยร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเช้าเป็นไงชั่งแล้ว
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดสี่ครับ
อ๋อยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ ห้าหกกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
แปดสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับวันนี้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ